โอ้โหคุณผู้ชมครับช็อกโลกของจริงครับเทพบิวภูริพลบุญสอนครับกราบเลยครับของแท้ครับเข้ารอบ semi-final ครับของการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์โลกประเภท100 เมตรชายชนิดบีบหัวใจแบบเหลือจะเชื่อครับอยู่กลุ่มโคตรยากแต่สามารถทำได้สำเร็จครับงานนี้ขโมยซีนสุดยอดยอดสุดครับเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับโคตรสะใจเลยครับนักวิ่งไทยทำได้จริงๆครับ แล้วแบบนี้ก่อนครับสำหรับการแข่งขันกีฬาชิงแชมป์โลก 2025 เนี่ยในครั้งนี้เขาจัดกันที่ประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งแข่งขันระหว่างวันที่ 13 ถึง 21 กันยายน โดยไทยเราเนี่ยมีนักกีฬาความหวังก็คือบิวภูริพลบุญสอนนะครับใน การลงแข่งขัน 100 เมตรชายซึ่งต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีนักกีฬากีฬาส่งเข้าอีกหนึ่งรายการก็คือเป็นประเภทขว้างจักรหญิงร้อยตำรวจเอกหญิงสุเบญรัตน์อินแสงนะครับซึ่งก็แข่งขันไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยผลงานของทางสุเบนเนี่ยนะครับก็จบในอันดับที่ 27 นะครับจากผู้เล่น 37 คนไม่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับคราวนี้กลับมาสู่ประเด็นของเทพบิวกันหน่อยครับต้องบอกเลยว่าเทพบิวภูริพลบุญสอนเจองานหนักนะว่านี่คือการรวมตัวของนักกีฬานะครับ100 เมตรชายที่เร็วที่สุดในโลกโดยก่อนการแข่งขันเนี่ยบิวภูริพลครับลงแข่งขันในฮีทที่ต้องบอกว่าโอ้โหอุดมไปด้วยนักวิ่งระดับโลกทั้งนั้นนะครับในฮีทที่ 4 ซึ่งแต่ละรายชื่อที่ไล่เรียงมาก็จะมีเคนนี่เบดนาเรกนะครับจากสหรัฐอเมริกา มืออันดับ 5 ของโลกนะครับทำสถิติดีที่สุดที่ 9.79 วินาทีเจอโรมเบลคครับจากแคนาดาอันดับ 21 ของโลกสถิติเนี่ยอยู่ที่ 9.95 วินาทียังมีเจอไมอาสุนะครับจากสหราชอาณาจักรอันดับ 10 ของโลกสถิติ 9.97 วินาทีโดยบิวเนี่ยนะครับมีสถิติดีที่สุดในปี 2025 คือทำได้ 10.15 วินาทีรั้งอันดับ 67 ของโลกและอยู่ในลำดับที่ 7 จากนักวิ่ง 8 คนในฮีทด้วยครับ แต่ต้องบอกว่าตอนวิ่งเอาเข้าจริงนะครับเหลือจะเชื่อผมว่าเสียดายอยู่เรื่องเดียวนะครับบิวภูริพลบุญสอนการออกสตาร์ทเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะเกือบจะทุกรายการ เป็นรองนะครับเป็นรองทั้งหมดเลยนะครับผมบอกแล้วออกสตาร์ทได้ไม่ดีเหมือนเดิมโดยเฉพาะในช่วง 50 เมตรแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ดูแล้วโอ้โห นักวิ่งระดับปีศาจของโลกรวมตัวกันขนาดนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่าโอ้โหจะไปแซงเบดนาเรกเบลกหรืออาซูนะครับแต่ขอให้เฮ้ยอย่างน้อยเนี่ย เกาะอันดับ 4 ได้ไหมเผื่อได้ลุ้นนะครับในการ qualify เขามีคัดอีก 3 อันดับที่ทำสถิติดีที่สุดเข้ารอบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า 50 เมตรสุดท้าย เหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริงครับ บิวทำได้นะ เรียกว่าเป็นพยัคฆ์ตีนพายจริง วิ่งอย่างเร็วนะครับ แล้วก็อย่างแรงนะครับ สุดท้ายนะครับต้องมาลุ้นด้วยนะครับ ในการที่ดูว่าตัวของบิวเนี่ย จะเข้าที่เท่าไหร่ ซึ่งผลออกมาบิวเข้าอันดับ 4 ครับคุณผู้ชมเหลือจะเชื่อเกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็น season best ด้วยนะครับ เพราะว่าบิว ทำเวลาอยู่ที่ 10.15 วินาทีครับ เรียกได้ว่าผมพูดเลยนะ แอบเสียดายสุดๆ เพราะว่านี่คือ การวิ่งที่ผมพูดได้เลยนะ best ที่สุดในปี 2025 แล้วนะครับ สรุปใน heat ของบิวนะครับ อันดับ 1 คือเบนาเรกนะครับ เข้ามาด้วยเวลา 10.01 วินาทีนะครับเบลกเนี่ยของแคนาดานะ เข้ามาที่ 10.05 วินาที แล้วก็อาซูจากสหราชอาณาจักรครับ เข้าอันดับ 3 ด้วยเวลา 10.10 วินาที ส่วนบิวภูริพลบุตรสอนน่าภูมิใจนะผมพูดเลย คือเข้ามาเป็นอันดับ 4 นะครับ แล้วก็เรียกว่าได้ลุ้นอะนะครับ ได้ลุ้นยาวๆนะครับ เหนือกว่านักวิ่งจากออสเตรเลียอย่างบาวนิงรวมไปถึง เยอรมันอย่างอาซานะครับ แล้วก็มีโคลัมเบีย อย่างฟลอเรนซ์อากูโรแล้วก็จากทางทาจิกิสถานอย่างมูราปอฟด้วยนะครับ เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจสุดๆ โคตรๆเลยดูแล้วมีความสุขมากๆเลยครับ แล้วก็ แน่นอนได้ลุ้นเป็น 3 อันดับที่ทำคะแนนดีที่สุดด้วยนะครับ คือตอนนี้เนี่ย คือเข้าอันดับ 4 แต่ว่าเราเนี่ยนะครับต้องลุ้นอีก3 heat ต่อจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไร โดยผลสรุปครับ ปรากฏว่าแข่งขันกันครบ 7 heat ครับ บีบหัวใจสุดๆครับ บิวภูริพลบุญสอนทำได้สำเร็จนะครับ ด้วยการเข้ารอบ เป็น 3 คนที่ทำเวลาดีที่สุดครับคุณผู้ชม โอ้โหหัวใจจะวายครับ เพราะว่าครั้งนี้ครับ มันไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ เรียกว่าบิวทำได้สำเร็จนะ น้ำตาจะไหลเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมากลุ้นระทึกคือบิวแข่งจบแล้วเนี่ย ต้องมาลุ้นเข้ารอบและเราทำได้จริงๆครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ สำหรับบิวภูริพลบุญสอนครับกับผลงานในปี 2025 ครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการกีฬาชิงแชมป์เอเชียที่จบในอันดับที่ 2 นะครับ ที่กูมิประเทศเกาหลีใต้ สถิติวิ่ง 100 เมตรชายทำได้ 10.20 วินาที โดยในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อนที่โบคุมประเทศเยอรมันนะครับ ประเภท 100 เมตรชายก็ทำได้ 10.22 วินาทีครับ โดยบิวปัจจุบันอายุ 19 ปีครับ เป็นเจ้าของสถิติประเทศไทย แล้วก็เจ้าของสถิติโลกรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ในการวิ่งระยะ 100 เมตร ด้วยเวลา 10.06 วินาที ที่ทำเอาไว้ในรายการเอเชียนเกม 2022 รอบรองชนะเลิศ นอกจากนี้เนี่ยยังเคยทำได้ถึง 10.02 วินาทีในการคว้าเหรียญเงินการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 รอบชิงชนะเลิศ แต่ว่าสถิติดังกล่าวเนี่ยไม่ได้รับการบันทึกเป็นสถิติเนื่องจากลมแรงเกิน 2.4 นั่นเองนะครับ